สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกระบวนการยุติธรรมทางอาญาจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมันมีแนวคิดหลักๆ อยู่ 2 แบบที่แบบว่ามันน่าสนใจมากเลยนะครับ ครับ ข้อมูลมันชี้ว่ามีรูปแบบที่เรียกว่า การควบคุมอาชญากรรม หรือ Crime Control Model กับอีกอันคือ ความชอบด้วยกระบวนการทางกฎหมาย Due Process Model เหมือนเป็นสองแนวทางที่ต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลย เรามาลองเจาะดูทีละอย่างกันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่รูปแบบแรกก่อนนะคะ คือรูปแบบการควบคุมอาชญากรรม หรือ Crime Control Model แนวคิดนี้เป้าหมายหลักสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการเพิ่มประสิทธิภาพ ใช่ค่ะ ประสิทธิภาพในการควบคุม ระงับ แล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมให้มันได้ผลมากที่สุด เร็วที่สุดนะคะ
อือฮึเน้นหนึ่งความเร็วเรื่องผลลัพธ์เป็นหลักเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ คือแนวคิดนี้จะมองว่าขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องรวบรัดต้องมีประสิทธิภาพ เหมือนสายพานการผลิตเลยค่ะ เพื่อที่จะนำผู้กระทำผิดมาลงโทษให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ฟังดูเน้นประโยชน์ส่วนรวมมาก ๆ เลยนะครับ แล้วเรื่องสิทธิส่วนบุคคลล่ะครับ อย่างในข้อมูลมีตัวอย่างว่าตำรวจอาจจะมีอำนาจมากขึ้นในการจับหรือสอบสวนเอง แบบนี้มันจะไม่กระทบสิทธิหรือครับ
ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ถกเถียงกันเยอะเหมือนกัน คือแนวคิด crime control เนี่ยเขาก็ยอมรับนะคะว่าบางทีมันอาจจะกระทบสิทธิส่วนบุคคลไปบ้าง แต่เขาให้น้ำหนักกับประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า คือการควบคุมอาชญากรรมให้สังคมสงบสุขเนี่ยมันสำคัญกว่านะคะ เขามองว่าถ้าขั้นตอนมันยุ่งยากซับซ้อนไปหมดเนี่ยคนร้ายตัวจริงอาจจะหลุดลอดไปได้ง่าย ๆ
มีประเด็นหนึ่งในข้อมูลที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเรื่องพยานหลักฐานครับ เขาบอกว่าในโมเดลนี้เนี่ยแม้พยานหลักฐานบางอย่างอาจจะได้มาโดยไม่ค่อยจะชอบด้วยกฎหมายเท่าไหร่ แต่ถ้ามันพิสูจน์ความผิดได้ชัดเจนศาลก็อาจจะรับฟังเพื่อลงโทษจำเลยได้เลย อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ ดูเหมือนเน้นจับคนผิดให้ได้จริง ๆ
เข้าใจถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญของ Crime Control Model เลย คือเขามองว่าผลลัพธ์ หรือความจริงว่าใครเป็นคนผิดเนี่ย มันสำคัญกว่าวิธีการที่จะได้หลักฐานนั้นมาในบางสถานการณ์นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าแนวคิดแบบนี้มันก็ทำให้เกิดคำถาม แล้วก็เป็นที่มาของอีกแนวคิดหนึ่งที่มาคอยคานอำนาจกันอยู่ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูอีกด้านหนึ่งกันเลย รูปแบบที่ 2 ที่ว่าคือ ความชอบด้วยกระบวนการทางกฎหมาย หรือ due process model อันนี้ฟังชื่อดูก็เหมือนจะเน้นวิธีการมากกว่าผลลัพธ์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงกันข้ามกับแบบแรกเลย Due process model เนี่ย คือยึดหลักกฎหมายเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด เน้นการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทุกคนตามหลักนิติธรรมหรือ rule of law นะคะ
อ๋อ
ค่ะ แนวคิดนี้จะค่อนข้างต่อต้านการใช้อำนาจรัฐตามอำเภอใจ เพราะมองว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ง่าย ถ้ารัฐมุ่งแต่จะปราบอาชญากรรมอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงสิทธิประชาชน เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ต้องโปร่งใส ต้องตรวจสอบได้ แล้วก็ต้องชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น
หมายความว่าต่อให้ตำรวจหรือใครก็ตามค่อนข้างมั่นใจว่าคนนี้แหละทำผิดแน่ ๆ แต่ถ้ากระบวนการที่ได้มาซึ่งหลักฐาน หรือการจับกุมการสอบสวนมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะๆนี่ คือมีปัญหาเลย
ใช่ค่ะ จะมีปัญหาทันที อย่างตัวอย่างที่ชัดๆ ในข้อมูลที่ให้มานะคะ ก็คือการเน้นย้ำเรื่องการคุ้มครองสิทธิ ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหาย ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยก็ตาม ทุกคนมีสิทธิที่กฎหมายรับรอง เช่น การค้น การจับเนี่ยต้องมีหมายศาลเสมอ จะไปทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
อือหือ
หรือการต้องแจ้งสิทธิให้ผู้ถูกกล่าวหาทราบอย่างชัดเจน อันนี้เป็นนกลไกสำคัญเลยค่ะ
แล้วถ้าเป็นเรื่องหลักฐานล่ะครับ กลับไปที่ประเด็นเดิม สมมุติว่าในโมเดล due process เนี่ยตำรวจไปเจอหลักฐานสำคัญมากเลยนะ ที่บ้านผู้ต้องสงสัย แต่เข้าไปค้นโดยไม่มีหมายศาลแบบนี้ศาลจะว่ายังไงครับ
คือความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ระหว่าง 2 โมเดลนี้ ใน Due Process Model นะคะ ต่อให้หลักฐานชิ้นนั้นมันจะเด็ดแค่ไหน มันจะมัดตัวคนผิดได้แน่นหนาแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้ามันได้มาด้วยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย อย่างที่ยกตัวอย่างมาคือ การค้นโดยไม่มีหมายเนี่ยศาลจะไม่อนุญาตให้นำพยานหลักฐานชิ้นนั้น มารับฟังเพื่อลงโทษจำเลยได้เลยค่ะ
โห จริงเหรอครับ
ค่ะ หลักการนี้บางทีเราเรียกว่าหลักผลไม้ของต้นไม้ผิดนะคะ คือถ้าต้นทางมันผิด ผลที่ได้มาก็ใช้ไม่ได้
แสดงว่าให้ความสำคัญกับความถูกต้องของกระบวนการแบบเหนือสิ่งอื่นใดจริง ๆ แม้ว่าผลสุดท้ายอาจจะทำให้ลงโทษคนผิดจริง ๆ ไม่ได้ก็ตาม
ถูกต้องค่ะ เป็นการยืนยันหลักการว่าเป้าหมายที่ดีคือการลงโทษคนผิดเนี่ย มันไม่สามารถจะทำให้วิธีการที่ผิดกฎหมายกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องขึ้นมาได้ จะเห็นว่าทั้งสองรูปแบบนี้มันเหมือนอยู่คนละขั้วเลยนะคะ แบบหนึ่งเน้นประสิทธิภาพในการปราบ อีกแบบหนึ่งเน้นการคุ้มครองสิทธิ แล้วก็กระบวนการที่มันต้องแฟร์ต้องชอบธรรม ซึ่งข้อมูลก็ชี้ให้เห็นว่าในทางปฏิบัตินะคะ ระบบกฎหมายส่วนใหญ่ในโลกก็พยายามจะหาจุดที่มันสมดุลกันอยู่ ระหว่างสองแนวคิดนี้
ครับพอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ถึงแนวคิดพื้นฐาน 2 อย่างที่มันขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาอยู่เบื้องหลัง ทั้งแบบที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพจัดการอาชญากรรมให้เร็วที่สุด กับแบบที่ให้ความสำคัญสูงสุดกับการคุ้มครองสิทธิ แล้วก็กระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเด็นที่ข้อมูลชุดนี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดต่อกันก็น่าสนใจมากนะคะ คือในโลกความเป็นจริงเนี่ยสังคมแต่ละที่แต่ละประเทศ จะเลือกวางจุดสมดุลตรงนี้ไว้ตรงไหน ระหว่างความต้องการปราบปรามอาชญากรรมอย่างมีประสิทธิภาพ กับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน การที่เราจะเอนไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป มันจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่แต่ละสังคมต้องหาคำตอบในแนวทางของตัวเองต่อไปค่ะ
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ ก็คงต้องหมดเวลาลงเท่านี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ